เบิ่งกดน้อยไหมสิน้อยเดี๋ยวซ้ำนี้โอ้โอ้อีกแล้วโอ้อีกแล้วโอ้โหสองโลสองโล
งามตุ้ยตุ้ยดีขนาดในป่าแถวนี้นะ
สบายดีเด้อเพื่อนทุกคนเด้อโดนเติบแล้วบ่ได้มาเจอหรือว่าบ่ได้มาพบกับเพื่อนๆทุกคนเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเวียกส่วนตัวแด่ขาเวียกภายในครอบครัวแด่เราบ่ได้มาเจอเพื่อนๆทุกคนได้ <coughs> ช่วงระยะหนึ่งมานี้แหละวันนี้ค่อยกับมาลูกชายเฮาสิออกมาเลาะตึกป่าเด้อเด้อว่าสิเป็นอันใดเด้อติดตามนำกันไปว่าสิมีป่าบ่เพราะว่าช่วงผ่านมานี่เฮามานี่ก็โดนเติบแล้วบ่มีแนวกินการซอกอยู่ซอกกินก็เป็นแบบนี้เลยเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อเพราะว่าเขตบ้านเฮานี่ก็ยังเป็นเขตบ้านนอกเนาะที่มันอยู่อยู่อยู่แบบอันน่ะพึ่งพาธรรมชาติเป็นส่วนหลายเนาะยังบ่มีการอ่ายังบ่มีความเจริญปานใดเด้ออยู่เขตเฮานี่นะแล้วส่วนหลายก็ยังสิพึ่งพากับอันน่ะธรรมชาติเครื่องป่าของดงนี่เด้อแล้วต้องได้ซอกมันซอกอยู่ซอกกินมันจังได้สิได้กินเด้อติดตามนำกันไปเด้อเพื่อนทุกคนเด้อว่าสิมีปลาให้เฮาตึกไปกินบ่การไปนี่ก็ต้องกะเกียมน้ำแข็งหรือว่าน้ำก้อนนี่เด้อน้ำกินน้ำกินนี่ถือว่าเราไปฮอดท่าน้ำหรือว่าไปฮอดไปฮอดใส่ก็ยังมีเด้อน้ำกินธรรมชาติเป็นเป็นน้ำน้ำไหลยังกะมาเอาเครื่องลงเหือพี่ ไปเด้อถือว่าเริ่มออกจากทางน้ำนี่ไปอะนะตึกปลาลงไปลุ่มพุ่นเด้ออากาศเริ่มเย็นหรือว่าเริ่มหนาวแล้วตอนเช้านี่มันอยากหนาวหนาวแล้วเด้อบ่ใส่เสื้อกันหนาวนี่คือว่าก็สิยุ่งยากนิดนึงแล้วเด้อปีเจตุนอนะเก่าอีหลีเนาะเจตื้อนอนนอเลยตาต่อปีเจตุนอนะเออไปฉีโลเชนเจบนนออะไรอย่างนะ
ถึงจะเป็นตัวหน่อยกับตัวทำอิฐนะเด้อ
ตัว
ตัวที่สองตัวที่สองคือลงท้องเลยโซไลโซไลไซโล
Itu.
ไซส์สวย
มาแล้วตัวแรกของนาลูกไซเด้อตัวนี้นะพอได้สี่ตัวแล้วลูกไซได้ตัวทำอิฐเนี่ยไซส์มาตรฐานเด้อจุดนี้นะเต้าจะโยเกอลงก็ลงกับปล้อมดีหอนะจุดนู้นนะไซส์พอดีงามงามเลยห้าตัวแล้วเด้อจุดเดียวนี่ตัวของลูกไซนี่จะเป็นตัวที่ห้ามาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าเกาะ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 เออดอนปั่นใหญ่เด้อจุดนี้นะส่วนหลายจะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยดอนตัวนี้เขาเจ้าจังคืนซื้อให้มันว่าเป็นดอนปั่นใหญ่อู้หูไซโลค่อยๆเล่นกับมันก่อนเด้อโอ้โหคันเอากระต้องมาตักนี่ก็สิอุ่นใจนิดนึงแน่บอกเอากระต้องมาตักแล้วมีแต่ลุ้นอย่างเดียวจนก็ขึ้นเหือก่อนบ่แม่นธรรมดาเด้อตัวนี้นะไซส์สวยเลยโอ้โหจุดสอดอันน่ะเหือทางหลังเลยแรงมันหมดแล้ว ชับเลยเหรอเนี่ยจะจีกัดเตยังกันฮะ ยาดซอยเอ้ย ขึ้นเหือแล้วยังอุ่นใจ ต้นเยชงก็มาตัวจอช้าแล้วนะจนเจลูนะพี่ตาหนู พอดีแกะออกเลย ตัวนี้สิประมาณโลสองคืนแล้วเดี๋ยวบ่แม่นโลโลหนึ่งแล้วตัวนี้นะ บึ้งพดน้อยไหม สีน้อยเดี๋ยวซ้ำนี้ โอ้ โอ้อีแล้วโอ้อีแล้วโอ้โห จุดหมานของลูกชายเลยเว้ยของก้อยในจุดนี้ ก้อยไม่ค่อยหมันเท่าไหร่ <laughs> มาแล้ว ตัวน้อยตัวนี้นะตัวไซส์สี่สามสี่ขีด สามสี่ขีดก็ดีกว่าบ่ได้ ตัวที่สามของจุดนี้เด้อพอดีว่า ปลาบ่กินแล้วก็ไปแล้วไปแล้วกินเลย หลายเทื่อแล้วเดี๋ยวที่ เว้าคำว่าไปแล้วกินนี่นะ ตีไปตีมาบ่กินแล้วว่าไปต่อแล้วก็ไปแล้วก็ ทันทีนั่นแหละตอนกินนะ
สองโลสองโล ใหญ่จริงๆได้แท้ๆสามโลแล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ประมาณสองโลแปดแล้วตัวนี้
กูมีไอ้เหรอ คันเบ็ดของประกันนี่มือนะ เอามาหั่นเขาจะลักไปแล้วบ่มีคันตึกป่าแล้ว ใช้แต่คันนะนะ คันของจีนที่ท่อเอาซื่อๆเลย <laughs> คือเสาอาแตนเนี่ย <laughs> จีใช้แล้วท่อท่อเอามายาวๆเขาบ่ใช้แล้วก็ ฮุบเข้าสั้นๆยืดๆอ่อนๆ มันจะจ้างเหรอ อยู่ตัวตัวเนี้ย这个就努咯，搞到蛮容蛮容不？刚老着着路说，我有地地。ไปสิวะมันจะนอก <laughs> เจอยาตัวเรา ใส่ ผมก็ ตึกแต่นั้นมานี่บ่มีบ่มีไซส์ใหญ่เลยวะแต่ไซส์มาตรฐานเท่านั้นวะ
Ừ, tôi ta nó cho ai. Thế có mà cho thế nam mua. Ủa, sẵn thế sắp lâu.
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใช้ยากอ่ะซิวะก็อยากก็ได้ตัวหนึ่งประมาณโลโลปลายนิดหนึ่งละของลูกใส่นี่ก็สิแม่นไซส์ใหญ่เลยเนี่ยนี่นะโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไม่เห็นตัวเลยโอ้น้อยก็ตัวของค่อยน้อยหนึ่งตัวโจรลูสู้จะนี่ไซส์อีโลอีโลเหรอยี่ขี้โจขี้ของกูนะโลโลหนึ่งอีโลตัวนี้นะโครงโคเราลูกคนแต่ตึงเจ้าเลยช่วย อืมตัวเมื่อกี้ของค่อยนี่ก็โลปลายแล้วตัวนี้นะมาอีกแล้วมาอีกแล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไซยักษ์อีกแล้วจำเดียวตูต้าหรอจำเดียวตัวเมื่อกี้นี่อืมไซโลไซโลเท่านั้นเด้อจุดนี้นะงานอย่างงานรอมาถือว่าตึกมามืดมือแล้วเด้อน้ำมึงเทื่อก็สิได้กะเกียมมือแล้วเก็บป่าไว้แล้วเมื่อก่อนเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อมืดแล้วสิได้กลับเลยพอดีได้ส่งตัวใหญ่ทางหลังนี้จุดหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยตัวนี้ใหญ่อยู่เด้อสมเทียบกับอนาป่องพิโคล่านี่เลยนี่ใหญ่ซ้ำเนี่ยยังใหญ่กว่าป่องพิโคล่าตัวนี้ประมาณตัวนี้มันลูกใส่ตึกได้นะประมาณสองโลสองโลไปนิดๆแล้วตัวนี้นะสองสามตัวนี้ก็ตัวละโลโลไปสองตัวนี้ก็บ่แม่นน้อยเด้อเบิ่งคือเป็นจังซี่แต่ว่าก็เป็นสิเป็นไซส์โลสองตัวนี้อีกงามตุ้ยตุ้ยดีขนาดในป่าแถวนี้นะจุดน้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแตกเยอะแยะเลยแต่ว่าตีอยู่นี่ก็บ่กินขากลับเด้อขากลับเด้อเอานั่นก็กะ สีคำนี่อยู่ดอนอยู่ดอนกลางน้ำนี่โอ้ปลาแตกหลายเด้อแต่ว่าเขาบอกมีเนื้อน้อยนะตีบ่ได้ตีได้สี่ห้าตัวปิดท้ายนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วได้ห้าหกตัวก็เดียวสิวะปลาไหลแล้วไปเคาะหัวมันแล้วก็ซื่อๆวะได้หมดชี้โจตัวฮะเขาอยู่ปิดท้ายเนี่ยเขาคือว่าสิเมื่อเลยแต่ว่าพอดีมาฮอดพี่เขาว่ามาลองเบิ่งว่ามีกัดมีปลาแตกบ่เดี๋ยวก็มีอยู่เด้อแตกหลายแต่ว่าบ่มีปลาใหญ่มีไซส์แต่ไซส์กลางนี่แหละจงว่าข้ามเลยพอดีมาตีจุดสุดท้ายนี่ได้แปดตัวแต่ว่าบ่มีตัวใหญ่เลยมีแต่ไซส์กลางธรรมดานี่แหละได้เก้าตัวกลับเด้อมืดเลย